มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีของทางครอบครัวของพวกเฮา ที่ได้มากราบไหว้หลวงปู่ศิลา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของพวกเฮาเนาะพี่น้อง ได้ฤกษ์งามยามดี พวกเฮาก็พากันออกจากบ้านตั้งแต่ตี 3 กว่า มาฮอดวัดก็ตี 5 กว่าพี่น้อง กำลังสิแจ้งพอดี มาฮอดแล้วก็แม่ค้าก็บอกว่าให้ซื้อของเข้าไปใส่บาตรนำเด้อจ้าข้างใน ว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวถ้าสายกว่านี้เดี๋ยวสิบ่มีหม่องนั่งเด้ ว่าซั่นเพิ่นว่า มาก็บ่ได้ศึกษาเส้นทางดอกพี่น้องเอ้ย เกือบแม่นหลง ไคแหน่อยู่ตรงคิงนิ่งคิงนิ่งมาบ่ได้เลี้ยวไสหลายหม่อง มาฮอดหน้าวัดก็เป็นทางซ้ายมือเฮาก็เป็นพระองค์ใหญ่ ทางขวามือก็เป็นแม่ค้าขายของขายดอกไม้เต็มอยู่ข้างทาง สำหรับผู้มาใหม่ก็มาง่ายอยู่ บ่เป็นตาหลงดอก มาฮอดแล้วก็คนเต็มอยู่คือว่า ว่าแม่นเจ้าของมาแต่เช้าแล้ว เพิ่นหั้งมาแต่เช้ากว่าเจ้าของพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคนยืนอากลากอยู่นี่เพิ่นรอใส่บาตรค่ะพี่น้อง รอใส่บาตร เข้าแถวใส่บาตรกัน นั่งอยู่ผ้าเหลืองๆนี่ก็เป็นหม่องที่เฮาสิถวายผ้าไตร ป้าลัยก็ได้ไปถวายนำเพิ่นอยู่ พู้นน่ะคนหลายบ่พี่น้อง ต่างคนต่างอยากมาบูชา อยากมาเบิ่งบารมีของเพิ่น ชมบารมีของเพิ่นเนาะ ได้ยินแต่คนซาคนลือ บ่เคยมาจักเทื่อ ผู้ใดเพิ่นก็ถามอยู่ดอก ผู้ใดบ่เคยมายกมือขึ้นก็หลายอยู่ บ่มีแต่ป้าลัยผู้เดียวดอกพี่น้อง ไปครั้งแรก หลายคนอยู่ เพิ่นถามว่าผู้ใดบ่เคยมาว่าซั่น เฮาก็ยกมือขึ้นเนาะพี่น้อง รอเพิ่น รอหลวงปู่เพิ่นออกมา ตอนนี้เพิ่นฉันข้าวอยู่ในกุฏิ